สวัสดีค่ะแม่จงค่ะ
สวัสดีครับแม่จงครับสวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่จง หรือว่าแม่จงเฮงเนาะค่ะ หรือว่าอาจารย์เฮงเนาะค่ะ
ครับ
แต่ละคนเอิ่นบ่คือกันค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าในสามซื่อนี่ก็คือคนคนเดียวกันเนาะค่ะ บอกเลขแม่น คือคนนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้สาวนิ้งกับบ่าวท้องพูนมาตามแม่จงเนาะค่ะ เป็นคลิปที่3โค้งสุดท้ายแล้วค่ะ ของงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ได้ยินว่าคุณแม่นี่ ฝันหลายฝันแล้วว่าสั่นมีฝันหยังแน่คะคุณแม่
คืนหนึ่งนั่นฝันแบบว่า เห็นนั่นจักสิแม่นตัวอีหยังสูงยาวแบบ ซ้ำเสาไฟฟ้าพุ่นแหล้วย่าง
ค่ะ
คันสิว่าย่างก็บ่แม่นสิเอื้อยเรื่อยเรื่อยมาโตนี่สิกลมบ่ใหญ่ปานใดหรอกกลมประมาณสิซ้ำคู่ถังนี่ล่ะ
โอ้
โตสูงยาวหัดบ่แม่นเป็นมือใหญ่มือหยังแบบว่าเนียบ แขนเพิ่นนี่สิเนียบเรียบโตนะ
ค่ะ
ย่างตรงมาเรื่อยๆก็ได้แน่ว่าเอ้าตัวอีหยังนั่นแม่นหยังวะก็เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆห้วยคิดย่านมาก็เลยว่าบอกให้ร้านปิดประตู
ค่ะ
ปิดประตูแน่ย่านนั่นปิดประตูแน่ บาดร้านก็มันก็บ่ย่านมันก็บ่สนใจมันก็บ่ได้ย่านอิหยังเจ้าของก็แล่นไปสูดประตูปิดไว้
โอ้
บาดเข้ามาใกล้ๆจังว่าเอ๊ะหันแม่นเป็นเปรตก็สิแปดเนาะ
อืม
890บ่
890
แม่น
ตีจากฝันแม่นบ่คะคุณแม่
แม่นตีจากฝันบ่เห็นตัวเลขนำเพิ่นดอก
อืมครับแล้วเพิ่นย่างมาเฮือนบ่เฮือนย่างมาไสคุณแม่
ค่ะ
ย่างออกมาจักสิมาแต่ทางใดมาแต่ทาง พุ่นละวัดพุ่นละ
ครับ
ย่างออกมาแต่ในกลางบ้าน นี่ก็อยู่เฮือนจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าแนมเห็น
เดี๋ยวเห็นบาดนี้โตบ่ดำบ่ขำบ่หยังโตเพิ่นสิออกเหลืองๆแล้วก็มาไกลๆแน่บาดหน้าเพิ่นก็สีสิวๆจักสีน้ำเงินสิย้อนปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บ
อืม
โอ
ปั๊บแน่น่ะ
้บัดนี้เห็นบ่ว่าเป็นหน้าไผหรือจั่งใดเห็นบ่
บ่ชัดเจน
มันก็สิเทิงอยากแนมแน่เทิงสิย้านอยากปิดประตู
ชัดบ่
อืม
โอ้
ประตูนี่ประตูเฮือนบ่คุณแม่
แม่น
ประตูเฮือนผู้ใด
ประตูเฮือนน้องสาว
โอ้บ้านเลขที่เพิ่นเท่าไหร่เนาะบัดนี้
158 ตอนนั้น
158เนาะ
หนึ่ง
อยู่เฮือนเพิ่นเฮือนน้องแต่ว่าผู้น้องนี่เสียชีวิตวัง
อืม
เดือนหยังวะ วันที่18เมษา
แต่ว่าเร็วๆนี้เนาะคุณแม่เนาะ
อืมน้องของแม่จงนี่เสียชีวิตวันที่18เมษา
ครับ
แม่น
แล้วแม่จงมาฝันเกี่ยวแบบนี้
แม่นแต่ว่าสูงย่างมานี่สูงแห้งแต่ว่าบ่ได้ว่าเป็นคือผีเปรตผีหยังมือเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่หยังเพิ่นก็ย่างแบบคือคล้ายๆสิลอย
ครับ ครับ
เรื่อยเรื่อยมานะ
ครับ
ค่ะ
แต่ก็บ่ได้ฟันธงว่าผีหนองดอกจักแม่นอีหยัง
ค่ะค่ะ
แต่ว่าหัด ก็บ่เห็นตัวเลขเด้อสิมาบอกเลขบ่
มันสิมาบ้านเลขที่บ่คุณแม่เพิ่นย่างมาบ้าน
ก็บ่ฮู้คือกัน
ครับ
อืม
บ้านเลขที่เพิ่นก็ติดไว้จักหน่อยเนาะ
แต่ก็เลยแปลว่าคันแม่นเปรตเนาะก็สิเอาเก้าโอ้890คือว่าตายเนาะ
ค่ะ 890 ค่ะ
890
คือว่ามันสูงสิเป็นเลขเก้าคิดว่า
ค่ะ
ครับ
ให้เลข3ตัว890เนาะ
แม่น
ค่ะ ในความฝันนี่แล้วก็ติดบ้านอีกที่ไว้นำเนาะ
ครับ
158เพราะว่าเพิ่นไปบ้านหลังนั้น
แม่น
ครับ
ค่ะ
ย่างสิเข้ามาก็ได้ไปปิดประตูบ้านหลังนั้น
ครับ
ค่ะ บ้านนี้ ฝันที่สองล่ะบ้านนี้ ฝันต่อกัน
ฝันต่อกันเนาะบ้านนี้เมื่อคืนนี่ตัวนี้ฝันนี่
ค่ะ ฝันเมื่อคืนล่าสุดเลย
แม่นฝันว่า มีคนว่าอันเบิ่งเครื่องรถนี่เด้อเพิ่นว่าเอาเครื่องรถตัวใด เครื่องรถเทหน้านั่นเพิ่นว่า
เครื่องรถเทน่ะ
เอาไปเบิ่งเฮ็ดหยังมันสตาร์ทบ่ติดเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
เครื่องรถตอนนั้นมัน128
128
128
แม่นแต่ว่าอันคันสิเว้าเรื่องถ่ายมันก็ไปอีกแล้วเนาะ
อืมครับ
857
เลขท้ายมัน857
857
แม่น
เลขเครื่อง
แต่ว่าเลขเครื่องนี่ 128
128
128
เพราะว่าในฝันเขาบอกให้คุณแม่นี่ไปเบิ่งเลขเครื่อง
แม่น
แต่กะติดเลขท้ายไว้นำเนาะคุณแม่กันไว้เนาะ
คันเด็กถ่ายตัวนี้ล่ะ857
857เนาะ
แม่นเขาเจ้าบอกให้ไปเบิ่ง
เลขท้าย
เอาไปเบิ่งเฮ็ดหยังเพิ่นว่าเบิ่งแน่มันสตาร์ทบ่ติดเพิ่นว่ารถเจ้านั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็บ่มีหยังหลายดอกก็ซ้ำนี่ล่ะแต่ว่าบาดนี้บ่แม่นฝันเด้
ค่ะ
จั่งใดคุณแม่
เมื่อให้มื้อนั้น
อืม
บาง 3-4 มื้อนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
นอนอยู่เถียงกามันมาฮ้องบอก
ฮ้วย
มันบอกว่าเก้าเก้า มันก็เงียบไปอีกเอ้า มันอีหยังคือมาบอกเป็นตัวเลขคักแท้เกิดมาปานนี้เฮาแต่ได้ยิน
อืม
ชัดเจนบอกคุณแม่
ชัดแบบชัดเจน
ดักฟังคักบ่ว่ามันบ่ได้ว่ากากา
บ่ได้ว่าอีโกงอีกามันบอกว่าเก้า เก้า บาดนี้แกอีกพักหนึ่งเก้า เก้า
อืม
เอ๊ะแปลกเด้
99
คุณแม่นี่นอนไห้ผู้เดียวบ่
กลางเว้นเมื่อให้
นั่นล่ะไปไห้กลางเว้นผู้เดียว
แมน
อืม
ประมาณสิบ่ายๆลงไปแน่นี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ก็บ่เคยได้ยินจักเทื่อ
บ่เมื่อมาคูเทื่อมันก็ฮ้องก็โกกะกาฮ้องมันมาสิมากินข้าวกินหยังลงเอาของอยู่กูอยู่หยังจั่งซั้น
อืม ค่ะ
มื้อนี้มามันบอกเด้คัก
99
แต่ว่าคุณแม่มั่นใจแม่นบ่ที่มันฮ้อง
โอ้ยคิดมักอยู่เด้
อืม
แต่ว่าก็บ่ได้ตัว FC เพิ่นเนาะคันเพิ่นมักก็ให้เพิ่นจัดเนาะ
ค่ะ
คู่มื้อ
มันตัวนี้บ่แม่นฝันนี่
ครับอีหลีเรื่องอีหลีที่คุณแม่
อีดีกิ่งๆเลยนี่
ไปให้
999
เก้าเก้า
อืม
ฮ้องสามเถื่อสี่เถื่อ
ครับ แม่นเสียงกาอยู่บ่คุณแม่
อืม
แม่นมันต้องเป็นเสียงกาบ่แม่นเสียงกาสิแม่นหยัง
ปกตินี่ปกติก็มาฮ้องอยู่แต่ว่ามันเป็นฮ้องเป็นกากา
แม่นฮ้องมันกะกาโกโกมันก็ฮ้องกินอันนั้นอันนี้มันอยากได้ของอยู่ในกูในถุงเฮา
ครับ ครับ
มื้อนี้มันฮ้อง 9 9แต่ว่าก็จักสิแม่นบ่แม่นคันเพิ่นมักก็ให้เพิ่นจัดเนาะ
ครับ
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะคุณแม่เนาะ
เป็นแนวทางตัวนี้บ่ได้ฝันเรื่องจริงเรื่องสดนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ตามที่แอดไปตามมาก็เคยมีเนาะค่ะ
บ่
เรื่องจริงนี่เหรอคุณแม่
อืม
นกฮ้องบอกเลข
อืม
ก็ออกอีหลีได้คุณแม่
ตัวนี้เป็นอีกา
ค่ะ
เป็นได้ยินเสียงสัตว์เจนบอกแก่งแต่ว่าจักแม่นบ่แม่นคันเพิ่นมักก็ให้เพิ่นลองเนาะ
ค่ะ
อ่ะมีหยังเพิ่มเติมอีกว่าสาวหนิงบัด
คุณแม่ฝันซ้ำนี่บ่คะ
ซ้ำนี่ล่ะ
อืมครับ
ฝันซ้ำนี่เนาะค่ะ
แม่น
แล้วขอถามความฝันที่สองเนาะที่คุณแม่ว่า เขามาบอกว่าให้เบิ่ง
โอ้เบิ่งเด็กอันเด็กเครื่องรถเจ้าแน่เพิ่นว่ามันเป็นหยังไปเบิ่งมัน
หมายเลข
มันสตาร์ทบ่ติดไปเบิ่งให้แน่
ค่ะ
มันก็128แต่ว่าท้ายเพิ่นนั่นก็857
ค่ะ อยากถามคุณแม่ว่า คนที่มาบอกนี่ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
แม่น
ฮู้จักกันบ่
บ่ฮู้เขามาเอิ้นบอก
บ่ฮู้ว่าเป็นไผ
บ่เขามาเอิ้นบอก
เห็นโตเพิ่นบ่มาเอิ้นบอก
บ่เห็นเขามาเอิ้นบอกว่าให้ไปเบิ่งรถแน่
อืม
บ่เห็นตัวนี้เป็นผู้ชาย
บ่เห็นแต่ได้ยินแต่เสียง
แม่น
เสียงมาบอกให้ไปเบิ่งหมายเลขรถมอเตอร์ไซค์
แม่น แม่นแม่น
โอ้
เลขเครื่องมันเพิ่นว่าตาถ่ายนั่นก็คือว่านั่นล่ะ
ค่ะ
กับฝันว่าเห็นอันตัวยาวๆสูงๆนั่นล่ะ
แต่คุณแม่คิดว่าเป็นผีบ่หรือจั่งใด
อันตัวสูงๆยาวๆบ่
ค่ะ
มันน่าสิเป็นผีคนเฮามันบ่สูงปานนี้
คิดว่าเป็นผีท่วมต้นไม้เลยแม่นบ่
เออคันสิว่าเป็นคนแปดศอกรุ่นเก่ามันก็สิสูงปานนี้บ่แม่ก็บ่เคยรู้
ค่ะ แต่ว่าหน้านี่บ่เป็นหน้าคนแม่นบ่
ก็ใส่แบบผ้าพันหัวแน่นะ
อ๋อมีผ้าพันหัวนำ
เออมันก็เบิ่งหน้าบ่คักปานใดเทิงย้านเทิงอิหยัง
ค่ะ แต่ว่าหันเป็นภาพสะท้อนเลื่อนๆลางๆ
ภาพสะท้อน
อืม
สิเป็นแสงออกมาหน้าเพิ่นสิเป็นแบบออกสีเขียวสีหยังเป็นคือพระมรกตไปจั่งซั้นน่ะ
โอ้ อืม ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ตอนเห็นนั่น
อืม ค่ะ เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางในงวดนี้เนาะค่ะโค้งสุดท้ายของแม่จงค่ะ ที่เพิ่นมาเว้าความฝันสู่ฟัง เพิ่นฝันอยู่สองเทื่อเนาะค่ะ ฝันอยู่สองเทื่อ เทื่อแรกฝันเห็นผีเพิ่นว่าโตสูงยาวเนาะค่ะท่วมกกไม้เพิ่นว่า เทื่อที่สองก็ฝันเห็นเสียงปริศนาเนาะค่ะบ่ฮู้ว่าเป็นไผแต่ว่าได้ยินแต่เสียง บอกให้ไปเบิ่งเลขเครื่องเนาะค่ะรถมอเตอร์ไซค์ของแม่จงเองเนาะค่ะ
แม่น
แล้วก็ เทื่อที่3นี่เป็นเรื่องจริงค่ะบ่ได้ฝันเพิ่นว่ากานี่ฮ้องบอกเลขเนาะค่ะบอกเลข2ตัวก็คือ99เพิ่นว่าค่ะได้ยินชัดเจนมั่นใจพร้อมว่า ฮ้องว่า99บ่ได้ฮ้องว่ากากาเนาะค่ะฮ้องว่า 99คุณแม่
อือฮึเป็นเสียงเก่าๆเลย
ค่ะเป็นแนวทางเพิ่นว่าเกิดมาใหญ่ปานนี้บ่เคยได้ยินเสียงกาฮ้องแบบนี้จักเทื่อเพิ่นว่าค่ะเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะได้รับชมรับฟังเนาะค่ะคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีส่ำนี้ล่ะ
ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่จงสุขูสุคนค่ะบอกเลยว่าแม่จงนี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมเลขเก่งเลขวิ่งกับเข่าเนาะค่ะเป็นผู้ที่ให้เลขแม่นค่ะ เลข วิ่งงวดนี้ยังย้ำตัวเก่าบ่คะคุณแม่
ตัวเก่า
ตัวเก่าเนาะตัวไหนคะคุณแม่
แม่น 2กับ3
2กับ3เนาะค่ะเลขวิ่งของแม่จง2กับ3ย้ำตัวเดิมเพิ่นว่าค่ะค่ะขอบคุณแนวทางสำหรับงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ค่ะแม่จงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่
มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่จงค่ะในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นี่ค่ะคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วค่ะท่านผู้ชมที่แม่จงเพิ่นสิเว้าความฝันให้ในงวดนี้เนาะค่ะ แม่จงนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันอยู่2เทื่อเพิ่นว่าค่ะเทื่อแรกนี่ เพิ่นฝันว่า เป็นตัวสูงๆยาวๆเนาะค่ะย่างออกมาจากวัดเพิ่นว่าตรงมาหาแม่จงเนาะค่ะตรงมาแล้ว ก็ไปเฮือนอีกหลังหนึ่งเพิ่นว่าค่ะแต่ว่าแม่จงเพิ่นว่าน่าจะเป็นผีเพิ่นว่าน่าจะบ่แม่นคนเพิ่นว่าถ้าว่าคนนี่สิบ่สูงปานนี้นี่สูงจนท่วมต้นไม้ท่วมเฮือนเพิ่นว่าค่ะสูงเลยขึ้นไปเลยเพิ่นว่าสูงๆยาวๆโตเหลืองๆเพิ่นว่าค่ะย่างมาคือจังเบิ่งจังนึงก็คือลอยมานี่เพิ่นว่าค่ะ ตรงไปเฮือนหลังนั่นเนาะค่ะแม่จงเพิ่นก็ได้บอกว่าให้ ปิดประตูบ้านในความฝันกับฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะย่านแห้งเพิ่นว่าในความฝันแม่จงก็เลยตีตัวเลขให้ในฝันนี่เนาะค่ะเพิ่นตีให้890เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นว่าคล้ายๆเปรตเนาะค่ะคล้ายๆผีเปรตเพิ่นว่าเปรตนี่เป็น8เพิ่นว่า มันสูงเพิ่นว่ามันสูงเพิ่นก็ตีเป็น9เนาะค่ะ90ค่ะ90เพิ่นว่ามันสูงแล้วก็เป็นผีเนาะค่ะเพราะว่าผีเปรตตายแล้วเนาะค่ะเพิ่นก็เลยตีให้เป็น890เลข3โตวค่ะส่วน158นี่เป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะที่ ผีตัวนั้นน่ะ ย่างตรงไปหาบ้านหลังนั้นเนาะค่ะแล้วก็ได้ปิดประตูบ้านลัดไว้ค่ะบ้านเลขที่158ค่ะแล้วคุณแม่เพิ่นมาฝันอีกเมื่อคืนนี้ล่าสุดเพิ่นว่าค่ะเพิ่นฝันว่า เป็นเสียงผู้ชายเพิ่นว่ามาบอกให้แม่จงนี่ไปเบิงหมายเลขเครื่องมอเตอร์ไซค์ของแม่จงเองเนาะค่ะแต่ว่าบ่เห็นโตคนเพิ่นว่าแต่ฮู้ว่า มีเสียงบอกเพิ่นว่าเสียงฮ้องบอกเป็นเสียงผู้ชายเพิ่นว่า ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะฝันสั้นๆฝันเมื่อคืนนี้แม่จงก็เลยให้ตัวเลขมาเป็นเลขเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ของเพิ่นเองเนาะค่ะ128 128ค่ะแล้วก็ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์857เนาะค่ะเลข3โตวค่ะ เรื่องจริงเมื่อวานนี้เพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชมเรื่องจริงเมื่อวานนี้เนาะค่ะแม่จงนี่ไปนอนอยู่ไฮ่เพิ่นเนาะค่ะนอนผู้เดียวนอนกลางเว้น ช่วงบ่ายๆมาได้ยินเสียงอีกาเพิ่นว่ามาฮ้องบอกเลขเนาะค่ะ ฟังอิดแล้วเพิ่นว่า บ่ได้ฮ้องว่ากากาปกติกาสิฮ้องว่ากากาเพิ่นว่าค่ะแต่นี่ฮ้องเป็นเก้าเก้าเพิ่นว่า เก้าเก้าเพิ่นว่าฮ้องอยู่ประมาณ 3-4 เทื่อเพิ่นว่า ฮ้องแล้วเทื่อแรก ก็หยุดไปเพิ่นว่า กลับมาฮ้องเทื่อสองอีกก็หยุดไปมาฮ้องเทื่อสามอีกเพิ่นว่าค่ะแม่จงนี่มั่นใจเลยว่าฮ้องออกมาเป็นตัวเลขก็คือเก้าเก้าเพิ่นว่าเกิดมาปานนี้บ่เคยได้ยินจังสี่เพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังค่ะ เลขวิ่งของแม่จงนี่เพิ่นให้มา2รอง3เนาะค่ะ วิ่ง2รอง3เพิ่นว่าในงวดนี้ค่ะเป็นเลขวิ่งของแม่จงค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่จงค่ะในงวดวันที่16กรกฎาคม2567นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่จงสุขูสุคนค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้เลือกเอาตัวที่เจ้าของมักค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะถ้าท่านผู้ชมท่านใดถูกใจ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำเนเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ